สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องสูตรปุ๋ยสำหรับแตงโมนะครับใช้สูตรไหนสูตรเดียวจบจะมีปรับบ้างก็เพียงเล็กน้อยนะครับพอดีมีเพื่อนๆท่านหนึ่ง ส่งคอมเมนต์มาว่า ช่วยหาสูตรปุ๋ยแตงโมให้หน่อยนะครับคล้ายๆกับพวกข้าวมันอ้อยพวกนี้นะครับก็เลยไปค้นหาข้อมูลมางานวิจัยมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้เดี๋ยวไปชมกันนะครับ ขอฝากพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับไม่สะดวกติดต่อผมทาง YouTube ก็สามารถดูวิดีโอหรือชมวิดีโอสอบถามทาง Facebook ได้นะครับก็คือโลกแห่งการเกษตรทาง Facebook ปกติและ Facebook Fanpage นะครับเริ่มต้นนะครับต้องมีความเข้าใจกันก่อนว่า พืชทุกชนิดบนโลกนี้นะครับมีความต้องการธาตุอาหารทั้งหมด 16 ธาตุ 3 ธาตุหนึ่งได้จากอากาศและน้ำก็คือคาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจนนะครับอีก 13 ธาตุได้จากดินนะครับพืชต้องการครบทุกชนิดถ้าไม่ครบพืชจะแสดงอาการผิดปกติโดยขาดธาตุใดธาตุหนึ่งจะแสดงออกมาในทันทีนะครับขอขอบคุณท่านอาจารย์สวิตาผู้วรดมนะครับอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อาจารย์ได้กล่าวไว้ว่าถ้าพืชขาดธาตุใดก็ตามในจำนวน 16 ธาตุนี้พืชจะไม่สามารถเจริญเติบโตเป็นไปตามปกติจนครบวงจรชีวิตของพืชได้นะครับ นั่นก็หมายความว่า 16 ธาตุนี้ ต้องครบทั้งหมดทั้ง 16 ธาตุจึงจะทำให้พืชเราเจริญเติบโตเป็นปกติและผลผลิตก็จะดีตามมานะครับ การใช้ธาตุอาหารของพืชเป็นไปตามกฎที่ว่าด้วยปัจจัยที่มีอยู่น้อยที่สุดซึ่งกล่าวว่า ปัจจัยหรือธาตุอาหารที่มีอยู่น้อยที่สุดเป็นตัวจำกัดการเจริญเติบโตหรือผลผลิตของพืช คือภายใน 16 ธาตุนี้นะครับ ถ้าหากขาดธาตุใดธาตุหนึ่งนะครับเช่นขาดโพแทสเซียมอย่างเงี้ยนะครับ 16 ธาตุเนี่ย โพแทสเซียมก็จะเป็นตัวจำกัดการเจริญเติบโตของพืชชนิดนั้นที่เราปลูกนั่นเองนะครับตามความหมายนี้ ภาพนี้แสดงให้เห็นว่านะครับ ระดับน้ำหมายถึงระดับผลผลิตนะครับในถังซี่แต่ละซี่เป็นธาตุอาหาร ถ้าหากขาดธาตุใดธาตุหนึ่งนะครับเช่นขาดธาตุโพแทสเซียม โพแทสเซียมตัวนี้จะเป็นตัวจำกัดระดับผลผลิตถึงเราจะไปเพิ่มธาตุอาหารหรือซี่อื่นให้สูงขึ้นก็ตาม ระดับน้ำหรือผลผลิตจะไม่มีทางสูงขึ้นเลยเพราะมันขาดโพแทสเซียม และธาตุแต่ละธาตุไม่สามารถทำหน้าที่แทนกันได้นั่นเองนะครับเพราะนั้นพืชต้องได้รับทั้งหมด 16 ชนิดอย่างเพียงพอนะครับ พี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับอยากรู้ว่าธาตุชนิดไหน 16-17 ธาตุที่ผมกล่าวมานี้เป็นยังไงนะครับแล้วมีความสำคัญอย่างกับพืชสามารถย้อนไปดูวิดีโอได้นะครับผมทำให้ครบทั้งหมด 17 ธาตุแล้วนะครับ การเตรียมดินนะครับก็คือใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักลงไปนะครับถามว่าใส่ลงไปทำไมปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเนี่ยโดยเฉพาะดินทรายนะครับสมควรใส่นะครับดินเหนียวก็ต้องเหมือนกันนะครับถามว่าใส่ทำไมปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเป็นอินทรีย์วัตถุอย่างดีนะครับเวลาเราใส่ปุ๋ยลงไปปุ๋ยกระสอบเนี่ยนะครับมันจะสามารถจับ ได้ธาตุอาหารเนี่ยนะครับ ทุกชนิดไว้ในดินนะครับก็คือโดยใช้อินทรีย์วัตถุที่เราใส่ลงไปนั่นเอง ถ้าหากไม่มีอินทรีย์วัตถุดินเหนียวเนี่ยมันจะจับโดยส่วนมาก พวกมีประจุลบเนี่ยกับประจุบวกเนี่ยประจุบวกจะจับได้มากกว่าประจุลบนะครับแต่ถ้าเป็นดินทรายเนี่ยไม่มีอินทรีย์วัตถุเนี่ย จับได้น้อยนะครับเพราะว่าอินทรีย์วัตถุมันจะน้อย มันเวลาฝนตกเนี่ยหรือฝนไม่ตกก็ตามเนี่ยเพราะพวกไนโตรเจนมันจะระเหยสูญเสียได้ง่ายนั่นเอง เพราะนั้นเวลาปลูกแตงโมนะครับ ควรรองพื้นหรือไม่ก็เตรียมดินให้ดีโดยใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกไว้ก่อนนะครับ ตัวที่2นะครับเพิ่มปุ๋ยฟอสเฟต ปุ๋ยฟอสเฟตก็คือพวก0 3 0ที่เรารู้จักกันนะครับปุ๋ยชนิดนี้มีฟอสฟอรัสนะครับถามว่าทำไมต้องใส่ คือโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเราจะใส่รองก้นหลุมนะครับหรือว่าเตรียมแปลงไว้เนี่ย เวลาเราปลูกพืชใหม่ๆเนี่ยมันจะทำให้พืชเราหรือแตงโมของเราเนี่ย รากเจริญเติบโตได้ดีนั่นเองนะครับปุ๋ยพวกร็อกฟอสเฟตเนี่ย030เนี่ย มีเปอร์เซ็นต์ฟอสฟอรัสที่ละลายน้ำนะครับฟอสฟอรัสเพนทอกไซด์เนี่ยแค่ 3% แต่ตัวฟอสฟอรัสจริงอยู่ในรูปของหินฟอสเฟตมี 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นปุ๋ยฟอสฟอรัสที่ถูกกว่าปุ๋ยที่อยู่ในสูตรปุ๋ยเรานั่นเองนะครับเพราะนั้นพี่น้องเกษตรกรถ้าพอหาใส่ได้ก็หามาใส่นะครับ ต่อมาคือการปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่างของดินให้เหมาะสมปรับยังไง ตารางนี้นะครับเป็นตารางอิทธิพลของค่าความเป็นกรดเป็นด่างความเป็นประโยชน์ของธาตุอาหารพืชก็คือ pH เท่าไหร่หรือความเป็นกรดเป็นด่างเท่าไหร่ที่พืชเราเนี่ยจะดูธาตุอาหารได้ดีนั่นเองนะครับ นักวิชาการเขาแนะนำก็คือ pH 5.5 ถึง 6.5 ค่านี้ ธาตุทั้ง 13 ธาตุที่อยู่ในดินนะครับจะเป็นประโยชน์ต่อพืชมากที่สุดนะครับเพราะว่าถ้ามากกว่านี้เนี่ยบางธาตุก็เยอะเกินไปบางธาตุก็น้อยเกินไปบางธาตุถ้าเยอะเกินไปก็เป็นพิษกับพืชนั่นเองนะครับเพราะนั้นค่า pH ปรับให้อยู่ 5.5 ถึง 6.5 นะครับ การปรับ pH ในดินที่เป็นกรดหรือดินเปรี้ยวนะครับพี่น้องเกษตรกร ควรปรับดังนี้ดินเปรี้ยวคือดินที่มีค่าต่ำกว่า 5.5 นะครับ ดินเปรี้ยวหรือดินกรดเนี่ยให้ใส่ปูนมานปูนขาวปูนโดโลไมต์เพราะปูนเหล่านี้มีฤทธิ์เป็นด่างนะครับสามารถปรับให้ความเป็นกรดเนี่ยกลับมาสู่ pH 5.5 ถึง 6.5 ที่เราต้องการได้ แต่ที่ผมแนะนำก็คือปูนโดโลไมต์นะครับเพราะว่ามันจะมีทั้งแคลเซียมและแมกนีเซียมส่วนปูนมานกับปูนขาวปกติเนี่ยจะมีเฉพาะแคลเซียมนะครับ ตัวต่อมาถ้าดินเป็นด่างหรือดินเค็มอันนี้จะมีปัญหาหน่อยดินเป็นด่างนี่คือดินที่มีพวกธาตุที่มีประจุบวกเยอะเช่นพวกแคลเซียม ในรูปของพวกหินปูนพวกแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับถ้าดินเค็มเนี่ยเป็นมีพวกเกลือหรือพวกโซเดียมคลอไรด์เยอะนะครับ ถ้าดินเป็นด่างใส่พวกอินทรีย์วัตถุปุ๋ยชีวภาพพวกนี้ลงไปนะครับเพราะพวกนี้มีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆสามารถปรับ ค่าความเป็นด่างลงได้นะครับแล้วก็ดินเค็มเนี่ยถ้าจะให้ได้แคลเซียมก็เติมพวกยิปซัมนะครับแล้วก็ใส่พวกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกลงไปนะครับสามารถปรับความเป็นกรดเป็นด่างให้ได้นะครับ มาดูการปลูกแตงโมทั่วไปเขาใส่ปุ๋ยยังไงนะครับ การปลูกแตงโมทั่วไปเนี่ย ขอเรียนอย่างนี้นะครับบางท่านอาจจะไม่ใส่แบบนี้นะครับอันนี้เป็นการยกตัวอย่างมาให้ฟังเฉยๆนะครับ อายุ 7-10 วันเนี่ยหลังปลูกแตงโมมีใบจริงประมาณ 2-3 ใบเขาใส่ 25 7 7 นะครับอัตรา 3-5 กรัมต่อหลุมนะครับ ใส่ห่างจากโคน 10 เซนติเมตร อายุ 13-15 วันใส่ปุ๋ย 15 15 15 ในดินร่วนนะครับแต่ถ้าเป็นดินทรายเนี่ยใส่ 13 13 21 โดยใส่หลุมละ 1 กำมือห่างจากต้น 25 เซนติเมตรนะครับ พออายุ 22-25 วันให้ใส่ปุ๋ยสูตร 20 20 0 นะครับอัตรา 2 กำมือต่อหลุมห่างจากโคนต้นประมาณ 30 เซนติเมตร ในช่วงนี้นะครับเขาใส่เพื่อเลี้ยงเถาและเร่งการติดผลนะครับ ข้อถัดมานะครับอายุ 40-42 วัน หลังจากแตงโมมีผลใหญ่เท่าไข่ไก่แล้วนะครับ ให้ใส่สูตร 13 13 21 โดยใส่หลุมละ 2 กำมือใส่ห่างจากโคนต้น 30-40 เซนติเมตรนะครับ ข้อถัดมาอายุ 50-52 วันใส่ปุ๋ย 0060 บวก 13 13 21 อัตรา 1 ต่อ 1 นะครับ โดยใส่หลุมละ 1 กำมือแล้วรดน้ำตามนะครับระยะนี้ต้องควบคุมปริมาณน้ำนะครับให้ลดลงเพราะว่าก่อนตัดเนี่ยประมาณ 7 วันถึง 10 วันเนี่ยมันจะมีความหวานเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นการเทคนิคการปลูกแตงโมการให้ปุ๋ยของพี่น้องเกษตรกรโดยทั่วไป อันนี้เป็นตัวอย่างอย่างแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลต่อไปกัน ข้อมูลนี้นะครับผมนำมาจากข้อมูลจาก USDA Nutrient Database นะครับที่ฝรั่งเขาทำไว้นะครับ ข้อมูลนี้นะครับเป็นคุณค่าโภชนาการของผลแตงโมดิบนะครับในส่วนที่กินได้ต่อ100 กรัมหมายถึงพวกเนื้อแตงโมนะครับ ตัวลูกศรสีแดงที่ผมชี้เนี่ยเป็นโปรตีนในเนื้อแตงโมนะครับ100 กรัมมีโปรตีน 0.16 กรัม ในโปรตีนเนี่ยมีกรดอะมิโนในกรดอะมิโนเนี่ยมีธาตุไนโตรเจนนะครับที่ผมชี้ไป ตัวที่ 2 ที่ชี้นะครับคือฟอสฟอรัส ในเนื้อแตงโมมีฟอสฟอรัส 11 มิลลิกรัมนะครับลูกศรสีฟ้าเนี่ย ส่วนลูกศรสีเหลืองเป็นโพแทสเซียมนะครับมีธาตุโพแทสเซียมในเนื้อแตงโมเนี่ย112 มิลลิกรัมนะครับ แต่พี่น้องเกษตรกรดูนะครับแคลเซียมก็เยอะเหมือนกัน 7 มิลลิกรัมแมกนีเซียม 10 มิลลิกรัม สังกะสี 0.1 มิลลิกรัมนะครับในผลแตงโมเนี่ยมีธาตุพวกนี้ ซึ่งพี่น้องเกษตรกรเนี่ยถามว่าดูทำไมนะครับดูเพื่อจะใส่ธาตุพวกนี้ให้เขาด้วยนั่นเองนะครับ เมื่อเราคำนวณนะครับปริมาณธาตุอาหารเป็นสัดส่วนอย่างนี้นะครับ ซึ่ง สัดส่วนไนโตรเจนเนี่ยผมขอยกตัวเลขของโปรตีนมาแล้วกันนะครับก็คือ160 มิลลิกรัมนะครับฟอสฟอรัส 11 มิลลิกรัมโพแทสเซียมเนี่ย112 มิลลิกรัมนะครับ แคลเซียม 7 มิลลิกรัมเหล็ก 0.24 มิลลิกรัมแมกนีเซียม 10 มิลลิกรัมสังกะสี 0.1 มิลลิกรัม ทีนี้ถ้าเป็นสูตรปุ๋ยนะครับ จะมีอัตรานะครับไนโตรเจนเนี่ย3ต่อ1ต่อ4นะครับบางท่านว่าไนโตรเจนมีในโปรตีนเท่าไหร่นะครับคือผมไปดูข้อมูลเนี่ยอัตราก็จะประมาณนี้นะครับมันจะมีการคำนวณกลับไปกลับมา ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ไนโตรเจนเนี่ยมีอัตรา3ต่อฟอสฟอรัส1ต่อโพแทสเซียม4นะครับ ถ้าเป็นสูตรปุ๋ยนะครับก็จะได้ประมาณ15 5 20นะครับ15 5 20เดี๋ยวไปดูข้อมูลอีกตัวหนึ่ง ข้อมูลตัวนี้นะครับผมได้ มาจากเว็บไซต์ไทยเกษตรศาสตร์ .com นะครับ จากการศึกษาเรื่องธาตุอาหารผลแตงโมตามลูกศรสีแดงชี้นะครับพื้นที่1ไร่นะครับ ให้ผลผลิตแตงโมเนี่ย8ตันนะครับ จะใช้ธาตุอาหารไปทั้งหมดนะครับไนโตรเจนนะครับจากต้นเนี่ย19กิโลกรัม ฟอสฟอรัส 11.2 กิโลกรัมและโพแทสเซียม30กิโลกรัม ถามว่าอัตรานี้เนี่ยไปเทียบอัตราปุ๋ยได้ยังไงไปดูกันนะครับ อัตรานี้ เป็นธาตุอาหารที่สูญเสียจากดินคือ ตัวพืชนั่นเองที่ดูดไปแล้วก็ผลผลิตนะครับ รวมๆกันแล้วเนี่ยไนโตรเจน ได้ประมาณ19กิโลไม่ใช่มิลลิกรัมนะครับเป็นกิโลกรัมฟอสฟอรัสเนี่ย 11.2 กิโลโพแทสเซียม30นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้เทียบอัตราได้ดังนี้นะครับ2ต่อ1ต่อ3นะครับ2ต่อ1ต่อ3อัตรานี้ถ้าเทียบเป็นสูตรปุ๋ยก็คือ10 5 15นะครับ ถามว่าจากสูตรก่อนนี้ต่างกันไหมไม่ได้ต่างกันมากนะครับ สูตรปุ๋ยปรับใช้ได้ตามความเหมาะสมนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตร15 5 20และ10 5 15 2สูตรนี้สามารถปรับใช้ได้ตามความเหมาะสมนะครับ ทีนี้สูตรปุ๋ยที่ผมแนะนำจะแนะนำสูตรไหนนะครับ ถ้าเมื่อเอาตัวเลขนะครับใน ส่วนผลผลิตจากข้อแรกจากข้อ2เนี่ยจะมีทั้งตัวต้นและก็ผลผลิตรวมมาด้วยนะครับ พอรวมกันแล้วเนี่ยถ้าผมแนะนำเนี่ยผมจะแนะนำสูตรนี้นะครับ15 5 20นะครับ15 5 20ตัวนี้ ในช่วงที่แตงโมนะครับจะติดดอกออกผลเนี่ยนะครับหรือในช่วงที่พี่น้องเกษตรกรจะให้ปุ๋ยหวานสำหรับแตงโมคือ060เนี่ย ถ้าพี่น้องเกษตรกรท่านใดไม่แน่ใจว่าสูตรนี้มันจะหวานหรือเปล่านะครับจริงๆสูตรนี้มันหวานแน่นอนนะครับทำไมมันหวานแน่นอนเพราะปกติพี่น้องเกษตรกรจะใช้สูตร13 13 21ใช่ไหมครับบวกกับ0060ตัวนี้เนี่ยมีโพแทสเซียมใกล้เคียงกันกับ13 13 21และถ้าหากกลัวมันไม่หวานก็เติม0060เท่ากับปริมาณที่เราเคยใส่กับปุ๋ย13 13 21นั่นเองนะครับอันนี้เป็นการเพิ่มความหวานให้กับแตงโม ครับสรุปสูตรปุ๋ยสำหรับแตงโมนะครับก็คือ 15 5 20 นะครับ ทั้งนี้แตงโมจะได้รับธาตุอาหารอย่างพอเพียงหรือไม่ ขึ้นอยู่กับสภาพดินของเราด้วยนะครับถ้ากลัวมันไม่หวานก็ให้เพิ่ม 0060 ในช่วงที่ติดดอกออกผลเพื่อเพิ่มความหวานให้กับแตงโมนั่นเองนะครับ ครับนี่ก็เป็นความรู้ทั้งหมดเกี่ยวกับสูตรปุ๋ยสำหรับแตงโมสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ผลิตแตงโมนะครับ ก็สามารถนำปรับไปใช้ได้สูตรนี้ไม่ใช่ถูกหรือไม่ใช่ผิดนะครับเป็นแนวทางหนึ่งที่นำเสนอให้ฟังในวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านนะครับไม่มากก็น้อยถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายฝากก็ที่ทำคำสอนของสมเด็จพระสังฆราชสังฆปรินายกนะครับท่านได้กล่าวไว้ว่า เปรียบโทสะดังไฟเพราะไฟร้อนและโทสะก็ร้อนเปรียบเมตตาดังน้ำเพราะน้ำเย็นและเมตตาก็เย็น ความร้อนและความเย็นทั้งสองนี้จะปรากฏได้ในจิตใจรู้ได้ด้วยตัวเอง รู้สึกร้อนที่ใจเป็นประจำก็พึงรู้ว่าตนถูกโทสะครอบคลุมมากกว่าเมตตา รู้สึกเย็นอยู่ที่ใจเป็นปกติก็พึงรู้ว่าตนมีเมตตาห้อมล้อมอยู่มากกว่าโทสะ สุดท้ายก็ขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ